That is the key. Yeah, ay, Gucci on me. Gucci. Only taken up for these. Bitch. Louis bag. Ooh. Only buy brand new with tags. All of you rappers are whack. All you are trash. Yeah, I be counting my stacks.
สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Freefire กันนะฮะ ก็จะมาลงโซโล่กันนะครับผม โอเค เราลงกันเลยนะฮะ หาที่ลงกันเลยนะครับ เอาละคอยดูว่าเกมนี้จะตึงหรือเปล่านะครับ ก็เป็นโหมดทั่วไปนะฮะ ไม่ได้ลง rank นะ เอาละฮะ หาที่ลงแป๊บหนึ่ง ผมลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ พาสเลียนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะ โอเค ลงไปเลยครับผม เอาละ ลงตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ มีปืนหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ไง เจอปืนนะฮะ คิดคู่ จัดไปครับ อืม เฮ้ย ปืนนี้ดีกว่า โอเค วิ่งฟาร์มปืนก่อนเลยฮะ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค กระเป๋าสองนะฮะ ลงมาก็พอได้อยู่นะฮะ โอเค ปืนอะไรวะเนี่ย คา ยังไงดีเนี่ย คาเก้าแปดเก็บมาก่อน เกาะสอง โอเค ไปกันครับ เฮ้ย นี่ไง โอเค เก็บนะครับผม ตึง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  เจอคนฮะ เจอคนวิ่งเข้าไปในบ้านไปเฮ้ย ใส่เลยไหมฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน มัน มันยิงกันแล้ว มันยิงกันแล้ว เฮ้ย ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง ยังไงฮะ ตาล่าก่อนเลย โอเค มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่ามี หมวกสาม เก็บก่อนเลย เดี๋ยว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  อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมวกสาม หมวกสามอยู่ข้างใน วิ่งไปเก็บแป๊บนึง ซ่อมเกราะ มัสเซิล โอ้ เสียงคน ฝั่งไหนวะ มา อุ้ย โอเค ล่วงฮะ ตาย
Triple kill.
แป๊บนึง เก็บทอมสันไปก่อน โอเค พอได้อยู่นะฮะ พันยาแป๊บหนึ่ง โอ้โห แป๊บหนึ่งนะฮะ ทิ้งกระสุนที่มันไม่ได้ใช้ออกก่อน เอาละ กระสุนอะไรที่ไม่ได้ใช้ เอ อาร์ ทิ้งไป ไปฮะ เก็บของต่อ ฟาร์มของไปก่อน ไม่รู้ว่ามีใครหรือเปล่านะฮะ ไป วิ่งดูข้างหน้าต่อนะฮะ วิ่งไป เอ๊ะ แวบๆข้างหน้า ใครวะ ใช่เปล่า โอ้โห น่าจะตาฝาดไปเองเนี่ย เฮ้ย เป๋าสาม นี่ไง เฮ้ย โอ้โห แม่งไม่ล็อกว่ะ คนนะเนี่ย คนนะเนี่ย กูดันเข้าไปกูตายแน่ มา เฮ้ย ล่วง เป็นไงล่ะ ได้อยู่นะฮะ เก็บมา เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ล็อกเป้าอ่ะ แฮ่ กูต้องเปลี่ยนปืนละ อย่าเพิ่งซัดกูนะเว้ย เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บนึง มาแล้วเว้ย มาดิ เออ ไงวะ มาดิ ล่วง โอ้โห เป็นไงวะ อื้อหือ เสียงดังไม่ได้ซะด้วยกู บ้านคนเยอะนะฮะ โอเค เฮ้ยเฮ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน มีลูกซองว่ะ ปืนนี้เป็นไงบ้างวะเนี่ย เฮ้ย ไม่เอา เอ เค ดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปหาปืนอื่นนะฮะ ไหนดูสิ มีปืนอะไรน่าเล่นบ้าง ฟาร์มาร์ท เอ๊ะ ยาก็เยอะดีอยู่ ไว้ก่อนแล้วกัน ค่อยไปเก็บตอนที่มันใกล้หมดแล้วนะ ฟาร์มาร์ท เฮ้ย เอาไว้ก่อน ล่าเลยครับผม โห เป่าสาม แม่แถวนี้มันของดีเหลือเกิน เดี๋ยวนะ กระสุน ทิ้งไป อันไหนไม่ได้ใช้ โยนออกนะฮะ เกะกะ ไป ไปต่อ เฮ้ย ฟังเสียงก่อนนะฮะ ไม่มี ไป ข้างหน้ามีกองเงินนะฮะ เก็บเงินแป๊บหนึ่ง อืม เฮ้ย ไป ไหนไม่จำเป็นก็จะเพิ่งไปเก็บมันนะฮะ ปล่อยมันไปก่อน โอเค วิ่งเข้าไปในโดรนแล้วกันนะฮะ ในโดรนดีกว่า น่าจะมีคนเนี่ย เฮ้ย เก็บเห็ด กินเห็ดก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งยิงกูนะเว้ย อย่าเพิ่งยิงกูนะ ไป ต่อ ไหนดูสิ บังเกอร์ เฮ้ย นี่มันยา เก็บยาไป เฮ้ย โดด โดดเข้าไป อึ๊บ เป๋าสามมีแล้ว ดูสิ ในโดรนมีกี่คน มีคนปะ โอ้โห ไม่มีคนเลยเว้ย เฮ้ย ในโดรนแม่งไม่มีคนกันเลยอะ เหลือคนตั้งสิบห้า เดี๋ยววงบีบละ รีบหนีจากวงดีกว่า เดี๋ยวโดนวงบีบตายมันจะยุ่งนะฮะ รีบไปดีกว่า โอเค เอ๊ะ ยังไงดี เอาละฮะ เก็บไป เฮ้ย ไปกันต่อ อืม เสียงใคร ไม่มี เฮ้ย เกาะสาม อยู่ข้างบน เก็บเกาะสามแป๊บหนึ่ง แหม ตาล่าเมื่อกี้มันไม่ได้อะไรเลยแฮะ ของโคตรกาก เอาละฮะ เก็บเกราะไป เฮ้ย มีเสียงแล้วเว้ย วิ่งล่อเลยฮะ โอ้โห ยิงหัวไปดีฮะ มาดี น่าจะยืนฟาร์มของอยู่นะฮะ ใจเย็นใจเย็น ฟังเสียงด้วย มีใครหรือเปล่า เฮ้ยระวัง airdrop หล่นทับหัว ตาย เอากอซ่าดีกว่า กอซ่ามีไหม แจ๋ว กอซ่า จัดไป ได้กอซ่ามาแล้วฮะ โอ้โห เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ตาย โอ้โห เรียบร้อย ตีมันอยู่ข้างหน้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หลบก่อน โอเค ยังไง ยังไง หาที่หลบแป๊บ มีไหม นี่ไง หัว โอ้โห ข้างหน้าตัวหนึ่ง โหยมันหลบหลังไอ้วอลแล้วอะ เข้าวงดีไหม มาอีกตัวนึงอะ โอ้โห ออกมาดิ ออกมามันก็ตายอะมันน่าจะบวกกันอยู่นะสองตัว เอ้ยหรือหรือว่าตีเดียวกันวะ เฮ้ยระเบิด ระเบิดอะไรไม่รู้นะ ยืนก่อนแล้วกัน มันจะมาไหม อุ้ย หาเอ้ยหลบหลังเสา ไปแล้วกูไปดีกว่าวะ ตีนี้มันโอ้โหโคตรโหด เฮ้ย ไปดีกว่าฮะ วิ่งระวังหลังด้วยนะฮะเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น กลัว airdrop หล่นทับหัว เฮ้ยกูจะแพ้หรือเปล่าเกมนี้ <laughs> เฮ้ย ไปฮะ วิ่งต่อ ระวังหลังด้วย เฮ้ย ระวังนะฮะมีเสียงวิ่ง มีปะ เอ๊ scope สี่กูหายไปไหนวะเมื่อกี้กูเก็บมาอยู่นะ scope สี่อะ ข้างหน้ามีไหม เฮ้ย เริ่มแล้วเริ่มเริ่มตึงๆแล้ว late game โอ้โห เชี่ยโคตรตึงจัด ยังไง มาดิน้อง ยังไงวงบีบแล้วนะเว้ย เข้าวงดีกว่าวะ เอาละ เสียงมาแล้วเว้ย เฮ้ยมันยังไม่ตายเอ้ยเอ้ย อุ้ยเกือบตาย พันยาพันยาพันยา อุ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้เชี่ยกูโดนปืนไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มันตัวล่อว่ะ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ มาติดตามกันต่อนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ